วันนี้เจอพี่หมีอีกแล้ว
เห็นไหมฮะ
อ่าเห็นหมีไหม <laughs> เดี๋ยวพี่หมีจะพาไปซื้อ ปลาเอามาทำอาหารเย็น
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ปลากัด
<laughs> ปลากัด เอามาทำอะไรครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาถ่ายกันนะฮะ
เดี๋ยวจะวันนี้เราจะสอนการถ่ายปลากัด ปลากัดนี่มันมีกี่ประเภทอะไรยังไงบ้างอะ
คร่าวๆแล้วกันเนาะสองแบบแล้วกันแบบไอ้พวกหางสั้นกับ พวกหางสั้นก็เป็นพวกปลาปลากัดหม้ออะไรพวกเนี้ย
หางสั้นปลากัดหม้ออ่าฮะ
กับพวกหางยาวๆพวกแฟนตาซีพวกหางยาวๆอะนะมันก็อันพวกนั้นก็จะมี
อ่ะ
แยกจำแนกออกไปอีก
แล้วที่เราจะไปซื้อวันนี้มันเขาเรียกมีชื่อเรียกเฉพาะป่ะ
เราจะไปซื้อพวก ฮาฟมูน
ฮาฟมูน
ลักษณะที่แบบเวลามันแผ่เต็มมันจะประมาณร้อยแปดสิบองศา
อ๋อแล้วเราจะไปซื้อที่ไหนกันครับ
เดี๋ยวเราไปซื้อที่สวนนะครับ จตุจักร
สวนจตุจักร
ใกล้ๆกับเจเจมอล
เจเจมออ๋อมันจะมีตลาดปลาอยู่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคนี่อยู่ตรงตลาด ตลาดเจเจมอแล้วนะ
อันนี้ทางทางออกทางออกของรถยนต์
นี่นี่ อันนี้คือเจเจมอครับ แม่หมีกำลังนำไปนะครับ อยู่นี่นะครับใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปเลย
เดี๋ยวดูปลาถึง
ป๋องปลากัด <laughs> จริงๆป๋องปลากัดอ่ะ พี่ป๋องอ่ะ
นี่
หูช้างคืออะไรครับ
นี่
นี่ครับหูช้าง
เป็นหูช้าง
หูช้างก็
อุ้ยใหญ่ๆนี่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 
นี่เลย big ear เขาเรียก big ear
อันนี้คือหูช้างอันไหนพี่ครับมูลธงชาติ
สีธงชาติสีมันจะเป็นบอกบอกเลย
ตัวนี้ใช่ไหมพี่อธิบายได้นะผมผมผมทำคลิปด้วยเดี๋ยวโปรโมทร้านให้
ร้านพี่ปองอะไรแต่
พี่ป๋องปลากัด
ผมมาประจำ
เอาเหรอพี่ไม่ได้ทำ
ใช่เขามาประจำ
พี่อ้าวพี่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวทุย
หรือเปล่า
พี่ชื่ออะไรนะครับ
อ๋อชื่อชื่อโป้งครับ
พี่โป้ง
ใช่ครับ
โอเค Betta Evolution นะครับ
ใช่ครับ
เข้าไปกดไลค์กันได้นะ
ครับเข้ามากดไลค์ได้เลยครับผม
อืม นี่ดู action นี่ไงดู action มัน action มันนี่ นี่นี่เวลามันม้วนมันกลับตัวอะไรเงี้ย ใช่ เพราะเวลาเราไปถ่ายรูปไง ได้มาตัวนะ
จากร้านพี่ป๋อง
อ้าวไม่มีปลา
อ้าวเหี้ย ผมได้นักมวยมาเอาไม่ใช่แล้ว
เอาเอาเอาอยู่นี่ อ่า halfmoon
ฮาฟมูน
ปลาเรียก halfmoon ใช่ปะ halfmoon อ่ะ action ดี
พี่มีขวัญใจตัวนี้นะครับ เรียบร้อยฮะ
ได้มันแล้ว
ได้มาแล้วนะครับ สองตัว สีเหลืองกับสีขาว เป็นน้ำเก๊กฮวยกับน้ำเปล่า <laughs> ทำไมต้องซื้อมาสองตัว
ก็จริงๆเอาเอาไว้ให้มันข่มกันนะนะ มันจะได้พอง
อืม ซื้อมาไว้คนละโหลใช่ป่ะ ให้มันให้มันขู่กัน
ใช่ ใช่
ใช่ แต่ถ้าเกิดเราซื้อมาตัวเดียวเนี่ย ก็ได้เหมือนกัน
ซื้อตัวเดียวก็ได้เหมือนกัน
อ่า สมมติซื้อมาตัวเดียว
เราก็เอากระจกเงานั่นแหละ
ตั้งข้างๆข้างๆข้างๆโหล
ให้มันขู่ตัวเอง
ให้มันขู่ตัวเอง
มันก็จะขู่อย่างเงี้ยทั้งวัน
ทั้งวัน
ใช่
<laughs>
ตั้งชื่อไหม
อันนี้ชื่อโป้งแล้วกัน โป้งโป้งโป้งกับป้าแล้วกัน
โป้งกับป้า
อันนี้โป้งนะ
ว้าย
ตัวแดงนี่โป้งอันนี้ชุบป้า ตอนนี้จับเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ก็ พักปลาไปแป๊บหนึ่ง
ต้องพักต้องพักปลาไว้ ให้มันหายมึนใช่ไหม
หายมึน ที่เราเลือกมาเนี่ย เพราะว่า action เราจะดูใช่ไหมเราจะมีฟอร์มมันแบบ ทั้งความสมบูรณ์แล้วก็ เนี่ยนะ action อะไรเงี้ยฮะการบิดตัวอะไรเงี้ย
อืม
อืม ฉากหลังก็ จริงๆ เอาสีดำนี่แหละ ผมถ่ายให้สวยงาม
อะไรก็ได้ใช่ไหมที่เป็นสีดำ
อะไรก็ได้สีดำ
อันนี้ใช้แบบว่า softbox เห็นไหมแล้วก็มีแฟลช
แฟลชหนึ่งตัว แฟลชแยก
ส่องจากข้างบน
จริงๆก็เหมือนแสงอาทิตย์แหละ ก็ลงไปเป็นเรื่องปกติที่แสงลงจากข้างบน
อ่ะตั้งค่าแฟลชไปยังไงบ้าง
อันนี้เราตั้ง manual ไว้นะ หนึ่งต่อสิบหก ผมซูมไปที่ห้าสิบ ให้แสงมันลงไป จำกัดที่
Macro ร้อยโอเค
อ่า มาโคร้อย
macro ร้อย L นะครับ
อันนี้ตัวนี้ใช้ หก ดี ถ่าย
Canon หก ดี Setting นะครับ F อยู่ที่ สามสิบสอง Speed อยู่ที่ หนึ่งต่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ เอส โอ สองร้อยห้าสิบ
อืม โดยประมาณ
โดยประมาณนี้เนาะ
ก็ มืดสว่างก็ปรับ ไอ เอส โอ แล้วกัน
อ่าแล้วเรื่องของ White Balance ครับ
White balance ใช้ ตอนนี้ช่าง white balance แฟลชไว้
White Balance ตั้งเป็นแฟลชนะ
อืม
แล้วก็ถ่ายเป็น raw file
ถ่ายเป็น raw file แค่นั้น ใช้ manual manual focus ไม่ใช้ auto เพราะมันจะช้า
อือฮึ
มันจะตามปลาไม่ทัน
เรา manual ทุกทุกช็อตที่ถ่ายเหรอ
ช็อตแล้วก็ดึงเข้าดึงออก หาระยะที่ชัดปุ๊บ ได้จังหวะปุ๊บ รีบถ่าย
นะครับตอนนี้ ไอตัวด้านซ้ายชื่ออะไรนะ
ฝั่งนี้ชื่อป้าครับ
อันนี้ป้าป้าป้า อ่าอันนี้อันนี้โป้ง
ป้าเอาโป้งนะ
พี่โป้งพี่โป้งกูว่ามันเริ่มซีกันแล้วมันไม่กัดกันแล้วว่ะ เดี๋ยวครับตอนพอถ่ายเสร็จก็ให้อาหารปลานิดนึง
อ่ะ
ให้ให้ขนมปังมา
ทานเลยละ คนละแผ่น